ถล่มเมืองโจร ตอนที่หนึ่ง การติดตามค้นหารังของเสือนุ่มไม่ยากลำบากอะไรนักเสือดำได้พบพรานป่าคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของลุงสิงห์เขาได้แนะนำตัวเองให้พรานผู้สูงอายุรู้จักกับเขาแล้วไต่ถามถึงที่พำนักของเสือนุ่มหลังจากที่เขาเล่าเรื่องโหดร้ายทารุณของเสือนุ่มกับบริวารให้พรานเพื่อนลุงสิงห์ฟังลุงคงพรานเฒ่าเดือดดาลอย่างยิ่งถึงกับกล่าวคำผรุสวาทสาปแช่งเสือนุ่มออกมาดังๆไอ้หลานชายลุงจะเป็นผู้นำทางพาพวกเจ้าไปเองลุงรู้ที่อยู่ไอ้นุ่มดีไอ้นุ่มมันฆ่าเพื่อนลุงได้ลงคอไม่ได้สมเพชเวทนาคนแก่เลยมนุษย์ที่มีใจโหดเหี้ยมอย่างนี้มันต้องตายไปไปฆ่ามันไอ้หลานแก้วไปฆ่ามันให้ได้ ด้วยความช่วยเหลือของลุงคงพรานป่าผู้ชำนาญทางเสือดำกับบริวารก็มาถึงรังเสือนุ่มในตอนเย็นวันนั้นเองเขาบอกลุงคงให้กลับไปได้แล้วมอบเงินให้ชายชราหนึ่งร้อยบาทแต่ลุงคงปฏิเสธอย่างแข็งขันไม่ยอมรับเงินจำนวนนี้แกว่าเท่าที่แกช่วยนำทางมาเพราะต้องการให้ขุนโจรแก้แค้นเสือนุ่มที่สังหารเพื่อนแก แดดล่มแล้วอาทิตย์กำลังจะลับขุนเขาเบื้องหน้าโน้นเสือดำกับบริวารของเขาปรากฏตัวขึ้นในป่าทึบด้านหลังค่ายเสือนุ่มซึ่งเป็นชัยภูมิที่ดีที่สุด ที่พักของโจรคณะนี้มีกระท่อมใหญ่หนึ่งหลังและกระท่อมเล็กสี่ห้าหลังเสือดำและสมุนร่วมใจได้ยินเสียงพรรคพวกเสือนุ่มส่งเสียงเออาเฮฮากันลั่น เจิมเว้ยละพินพูดเบาๆปลดทอมสันออกจากบ่า ไอ้นุ่มกับพรรคพวกมันคงกำลังเล่นถั่วโปกันอย่างสนุกสนานเอ็งอ้อมไปดูทางด้านหน้าเถอะวะแล้วพี่จะบอกเอ็งว่าเราควรโจมตีหรือจัดการมันอย่างไร ไม่มีใครออกความเห็นอะไรทั้งหมดเดินตามขุนโจรแอบแฝงตัวไปตามสุมทุมพุ่มไม้อ้อมมาทางด้านหน้าที่พักต่างระมัดระวังตัวทุกฝีก้าวเพราะเกรงว่าบริวารของเสือนุ่มจะแลเห็นเข้า จนในที่สุดเสือดำกับสมุนของเขาก็แลเห็นชายฉกรรจ์ประมาณสามสิบคนรวมทั้งบริวารเสือหนอมด้วยกำลังนั่งล้อมวงเล่นการพนันกันอย่างสนุกสนานเสือนุ่มนอนเอกเขนกอยู่บนแคร่ไม้ไผ่มองดูบริวารเขาด้วยความพอใจร้องตะโกนสัพยอกเจ้ามือโปที่กำลังชะตาตกเอาใจช่วยสมุนเขาที่เป็นลูกค้าเสือดำพยายามสังเกตดูพรรคพวกเสือนุ่มแทบทุกคนปราศจากอาวุธนอกจากบางคนมีปืนพกเหน็บที่เอว พี่ดำเจ้าพันกระซิบกับเขายิงกราดเข้าไปพร้อมกันดีไหมครับโอกาสเป็นของเราแล้ว วิธีลอบกัดพี่ไม่ชอบเว้ยพันแล้วก็ไอ้นุ่มกับสมุนมันที่ก่อกรรมทำเข็ญกับพวกชาวบ้านป่าเราพี่ต้องการสังหารมันเท่านั้นส่วนคนอื่นพี่ไม่ต้องการฆ่าเขาเพราะเขาไม่ได้ทำให้พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจอะไรนี่หว่า เจ้าเล็กยกมือเกาศีรษะทำหน้ายู่ยี่บ่นพึมพำ น่าเสียดายเหลือเกินพี่พอผ้าอย่างนี้พ่อยิงแม่งเตียนเลยอย่าพูดดังไปเล็กตามพี่กลับเข้าไปหลังกระท่อมพี่จะพาพวกเองบุกเข้ากระท่อมมันเกิดปะทะกันขึ้นมันจะได้ไม่มีหนทางสู้เรา ขุนโจรพาสมุนร่วมใจเดินย้อนกลับไปตามทางเก่าสักครู่ก็มาถึงกระท่อมทั้งสี่ค่อยๆแฝงตัวเข้าไปจนถึงกระท่อมหลังใหญ่เสือดำค่อยๆโผล่หน้าต่างมองเข้าไปในกระท่อมทันใดนั้นใบหน้าเสือดำก็ยิ้มสดชื่นเฮ้ยปืนกลมันอยู่ในกระท่อมหลังนี้เว้ยกระสุนอีกหลายหีบ ขุนโจรพูดเสียงกระซิบปีนเข้าไปน้องชายปืนกลมือกระสุนเหล่านั้นเป็นสมบัติของเรา เขาพาสมุนทั้งสามปีนข้ามหน้าต่างเข้าไปในกระท่อมอันกว้างขวางปืนกลมือแบบต่างๆวางอยู่ในราวปืนเป็นระเบียบเรียบร้อยหีบกระสุนปืนวางกองซ้อนกันอยู่สามหีบใหญ่ เสร็จเราแน่น้องชายพวกมันมัวเพลินกับถั่วโปปล่อยให้เรายึดเขี้ยวเล็บได้เจิมเว้ยเอ็งกับเล็กรักษาอาวุธปืนและกระท่อมนี้ไว้อย่ายอมให้ใครล่วงล้ำเข้ามาเป็นอันขาดไม่ว่าไอ้หน้าไหนถ้าบุกเข้ามายิงทันที เจ้าเล็กยิ้มให้ขุนโจร ครับพี่ดำจะเอาไงต่อไปล่ะครับ ละพินก็ว่าเดี๋ยวพี่กับเจ้าพันจะออกไปพบไอ้นุ่มไม่ยากเย็นอะไรหรอกวะพรวดพลาดไปถึงตัวจิ้มมันด้วยสเตนมันก็ต้องยอมจำนน แล้วเขาก็หันมาทางชายร่างใหญ่สมุนเขาพันเชือกขดนั้นติดมือมาพี่มีงานสำคัญจะใช้เอง พันรับคำสั่งเดินไปทางมุมห้องหยิบเชือกขดหนึ่งขึ้นมาถือครั้นแล้วขุนโจรก็พาเจ้าพันออกไปจากกระท่อมทั้งสองถือสเตนกระชับมั่นในมือเตรียมพร้อมจะปล่อยกระสุนของมันออกจากลำกล้องทุกขณะ น้องชายเอ็งอ้อมไปทางขวามือนั่นคอยดูพี่จะบุกเข้าไปพร้อมกันพี่จะเอาปืนจี้ไอ้นุ่มเอ็งขู่สมุนมันใครขัดขืนแสดงท่าทีต่อสู้ยิงมันทิ้งสองสามคนก็เอา เจ้าพันยิ้มแป้นหวานแล้วครับผมไม่ได้ยิงปืนมาหลายวันแล้วพี่เขายกมือตบศีรษะสมุนเขาเบาๆแล้วผลักเจ้าพันให้แยกไปอีกทางหนึ่ง เสือดำกับสมุนคนสนิทแฝงกายเข้ามาที่บ่อนการพนันแล้วบรรดาพวกโจรส่งเสียงเออาเฮฮากันลั่นตลอดเวลาไม่มีใครสนใจสิ่งอื่นเลยแม้กระทั่งภัยที่จะเกิดขึ้นแก่ตนเสือนุ่มนั่งไขว่ห้างอยู่บนแคร่ไม้ไผ่กำลังนับเงินส่งให้ลูกน้องแทงโปซึ่งเจ้ามือก็คือสมุนเขานั่นเอง เฮ้ยเปิดสิว่าเจ้ามือ เสือนุ่มร้องเอตโลแล้วหัวเราะ <laughs> กูแทงครบไว้สองร้อยอย่าเหลี่ยมนะเว้ยพอยิงทิ้งเลยดิ้นตายเสียวก่อนที่เจ้ามือจะเปิดโปเสือดำก็วิ่งเข้ามาหยุดยืนเบื้องหลังแคร่ไม้ไผ่แล้วยกสเตนจี้หลังเสือนุ่มทันทีในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าพันก็ประกาศเสียงลั่น ยกมือขึ้นให้หมดทุกคนอย่าขยับเขยื้อนนะเว้ยพอยิงสะบั้นเลย เงียบกริบทุกคนแม้กระทั่งเสือนุ่มก็ต้องยอมจำนนชูมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะเสือนุ่มหันมาจ้องมองดูหน้าขุนโจรด้วยความแปลกใจแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นตำรวจละพินยิ้มให้ศัตรูคู่อาฆาตของเขา ไอ้นุ่มกูเสือดำที่มึงว่าเป็นหมาดำไงกูมาพบมึงแล้วกูพยายามติดตามมึงมาด้วยความยากลำบากในที่สุดกูก็มาถึงถิ่นมึงจนได้เห็นความสามารถกูแล้วไม่ใช่เหรอพวกมึงต้องมากมายก่ายกองกูสองคนเท่านั้นกล้าเหยียบจมูกมึงเล่น <laughs> ไอ้นุ่มวิญญาณลุงสิงห์และชาวบ้านป่าร่ำร้องให้กูมาเอาชีวิตมึง ถึงแม้จะตกอยู่ในอำนาจปืนกลมือแต่เสือนุ่มก็ยังมีขวัญและกำลังใจที่ดีอยู่ ไอ้ดำทีของมึงแล้วมึงจะยิงกูก็ได้กูก็ชายชาติเสือเช่นเดียวกับมึงกูยอมตายดีกว่าร้องขอความกรุณาจากมึง <laughs> กูนับถือน้ำใจเสือมึงไอ้นุ่มคนอย่างกูไม่เคยฆ่าคนที่ปราศจากอาวุธไม่มีทางต่อสู้กูกูไม่เอาเดี๋ยวก่อนนะกูขอเวลา สองสาม นาทีแล้วกูจะจัดการกับมึงต่อไป ขุนโจรหันไปทางกระท่อมใหญ่ร้องตะโกนเรียกเจ้าเจิมสมุนเขาด้วยเสียงอันดังเจิมเว้ย เจิมถือสเตนวิ่งออกมาจากกระท่อมตรงเข้ามาหาเขาพอแลเห็นเสือนุ่มกับบริวารตกอยู่ในอำนาจเสือดำเจ้าเจิมก็หัวเราะลั่น <laughs> คนนี้เหรอครับพี่ดำไอ้นุ่มเออเฮ้อทำไมหน้าตามึงเป็นงี้วะไอ้ชิบหาย ละพินอดหัวเราะไม่ได้เจ้าเจิมของเขาปกติเป็นคนเคร่งขรึมพูดน้อยแต่ขณะนี้เจ้าเจิมกำลังตื่นเต้นดีใจในชัยชนะของขุนโจร ถูกแล้วนี่แหละน้องไอ้เสือหนอมหน้าตามันคล้ายกันมากเอ็งไปกระท่อมช่วยกับไอ้เล็กขนปืนกลมือออกมาที่นี่ให้หมดแล้วเขาก็พูดกับเจ้าพันเอ็งไปด้วยพันไอ้เสือนุ่มกับสมุนทั้งหมดนี่อยู่ในทางปืนข้าแล้วใครหลบหนีหรือต่อสู้กูยิงราบเลยเอา อ๋อเดี๋ยวก่อนเอาปืนพกออกจากพวกนี้มาให้หมดก่อนยึดไว้ให้หมดวันนี้กูรวยแล้ววะได้ทั้งปืนได้ทั้งเงินมีหนำซ้ำยังได้แก้แค้นสมใจกูอีก เจ้าเล็กกับเจ้าพันจัดแจงรวบธนบัตรในวงการพนันได้ประมาณ สามพัน บาทแล้วตรวจค้นตามกระเป๋าเสื้อกางเกงพวกโจรเป็นรายตัวไปแม้กระทั่งเสือนุ่มก็ถูกค้นถี่ถ้วนถูกยึดปืนพกไปได้สี่กระบอกมีดพกขนาดใหญ่อีกสองสามเล่มมีดและปืนทั้งหมดถูกกองรวมไว้ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เสือดำถอยหลังออกห่างจากเสือนุ่มแล้วสั่งให้สมุนทั้งสองรีบไปช่วยกันลำเลียงปืนกลมือของเสือนุ่มออกมาให้หมดอีกสักครู่เจ้าเล็กเจ้าพันเจ้าเจิมก็ช่วยกันแบกหีบกระสุนปืนกลมือแบบต่างๆเดินตามกันมาต่างหัวเราะต่อกระซิกอย่างสนุกสนานเสือนุ่มขบกรามแน่นมองดูอาวุธเขาด้วยความเสียดายไอ้ดำมึงจะเอายังไงกับกูก็ว่ามา เสือนุ่มถามเสียงกล้าวละพินยิ้มให้ศัตรูของเขา กันกำลังจะบอกแกเดี๋ยวนี้สิ่งที่กันต้องการชีวิตแกก็เอาสิวะเสือนุ่มตะโกนยิงกูซะอย่าให้สมุนกูต้องรับเคราะห์ไปด้วยเลยไอ้พวกนี้มันลูกน้องกูสั่งให้มันทำอย่างไรมันก็ทำตาม เจ้าพันที่ยืนอยู่ข้างหลังเสือนุ่มนึกหมั่นไส้เต็มทนก็ยกเท้าเตะพลักเข้าให้ นี่นะมึงหยาบคายนักพูดกับพี่กูไม่มีสัมมาคารวะ ขุนโจรเกือบหัวเราะออกมาดังๆเขาพยักหน้ากับเจ้าพันแล้วพูด ไอ้น้องชายไปตรวจดูตามกระท่อมเหล่านี้หาดาบเหมาะมือมาให้ข้าสองเล่มข้าจะต่อสู้กับไอ้นุ่มด้วยเพลงดาบตัวต่อตัวข้าไม่โหดเหี้ยมพอจะสังหารคนไม่มีอาวุธและไม่มีทางต่อสู้ข้าจะให้โอกาสไอ้นุ่มได้ต่อสู้กับข้าอย่างลูกผู้ชายเหมือนอย่างเสือหนอมพี่ชายมันได้ยิงต่อสู้กับข้าตัวต่อตัวมาแล้ว คราวนี้ใบหน้าเสือนุ่มชุ่มชื่นขึ้นทันทีเขามองดูเสือดำด้วยแววตาเป็นประกายสดใสถึงแม้เป็นศัตรูต่อกันแต่เขาก็นึกชมเชยน้ำใจเสือของขุนโจร เสือดำสปอร์ตถึงเพียงนี้เชียวเหรอเพื่อน ละพินพยักหน้าถูกแล้วเพื่อนนิสัยกันเป็นอย่างนี้กันไม่เคยเอาเปรียบคู่ต่อสู้กันไม่เคยฆ่าคนที่ไม่มีอาวุธไม่มีทางต่อสู้กับกันเป็นอันขาดเมื่อกันต้องการชีวิตแกกันก็ยินดีเอาชีวิตกันเข้าเสี่ยงแลกเปลี่ยนกับชีวิตแกยุติธรรมดีแล้วเสือดำกันเพิ่งรู้จักตัวจริงแกวันนี้แกเป็นจอมโจรที่มีน้ำใจอันดีงามน่าสรรเสริญ ขุนโจรไม่พูดว่าอะไรหันมาพยักหน้ากับเจ้าพัน พันเดินไปที่หมู่กระท่อมที่พักพวกโจรทันทีสักครู่พันก็ถือดาบขาวคมสองเล่มออกมาจากกระท่อมมันเป็นกระท่อมที่พักของเสือนุ่มนั่นเองรพินแขวนสเตนคู่มือไว้กับกิ่งไม้รับดาบเล่มหนึ่งมาจากเจ้าพันมาถือไว้เอาไปให้เสือนุ่มเขาเล่มหนึ่งแล้วระหว่างที่ข้ากับเสือนุ่มปะทะกันเองทั้งหมดต้องควบคุมลูกน้องเสือนุ่มไว้อย่าให้ใครหลบหนีไปได้ เจ้าพันรับคำสั่งเดินเข้ามาส่งดาบให้เสือนุ่ม อ้าวแต่อย่าทะเล้นฟันกระบาลข้าเราตั้งใจดีๆนะเฮียนุ่มพี่ดำแกฟันดาบคล่องแคล่วอย่างกับโรบินฮูดพาเถอะวะ <laughs> เสือนุ่มก็เค้นหัวเราะบ้าง <laughs> แต่ฝีมือข้าก็เป็นเอกในสุพรรณบุรีเหมือนกัน แล้วพินเดินออกมากลางลานดินยิ้มให้คู่ต่อสู้เขาเข้ามาไอ้นุ่มเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เราต้องตายกันไปข้างหนึ่งกันพร้อมแล้ว เสือนุ่มเม้มปากแน่นไม่พูดว่าอะไรขยับดาบเดินเข้าหาขุนโจรครั้นแล้วการต่อสู้ด้วยอาวุธดาบก็เริ่มต้นอย่างน่าตื่นเต้นหวาดเสียวเสือนุ่มบุกเข้าทะลวงฟันซ้ายขวายังคล่องแคล่วแต่เสือดำไม่ยอมล่าถอยยกดาบปิดป้องฟันตอบบ้างจนเสือนุ่มต้องล่าถอยบ้างบริวารทั้งสองฝ่ายต่างเอาใจช่วยนายตนยืนดูด้วยความตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าวกำลังร่างกายเสือนุ่มเหนือกว่าแต่ฝีมือดาบนั้นเป็นรองการต่อสู้ผ่านพ้นไปไม่ถึงหนึ่งนาทีขุนโจรก็สามารถฝากแผลที่แก้มซ้ายเสือนุ่มเป็นทางยาว เสือนุ่มมานะกัดฟันหมายมั่นปั้นมือจะสังหารคู่ต่อสู้ของเขามันรวบรวมกำลังกัดฟันกระหน่ำแต่รพินสามารถป้องปิดคมดาบไว้ได้และครั้งหนึ่งเมื่อเสือนุ่มถอยเท้าก้าวผิดจังหวะบริวารเสือนุ่มก็ต้องสะดุ้งเฮือกร้องอุทานขึ้นพร้อมกันเมื่อดาบเสือดำหวดลงที่ก้านคอเสือนุ่มดังชั่วไม่ผิดอะไรกับฟันต้นกล้วยคอเสือนุ่มขาดกระเด็นหลุดจากบ่าด้วยคมดาบโลหิตอันเข้มข้นพุ่งฉูดดาบเสือนุ่มหลุดจากมือและร่างที่ปราศจากศีรษะก็ล้มหวบลงบนลานดินนั่นเองขุนโจรเหวี่ยงดาบทิ้งเพ่นแผ่วเข้าไปนั่งข้างศพเสือนุ่มประนมมือทั้งสองขอขมา อโหสิให้กันเถอะเพื่อนเราต่อสู้กันอย่างยุติธรรมแล้วเมื่อแกพลาดพลั้งเสียทีกันแกก็ต้องตาย บริวารเสือนุ่มทุกคนยืนตะลึงพลึงเพลิดอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันทุกคนมองดูเสือดำด้วยความเกรงกลัวแล้วนึกชมเชยความสามารถอันอาถรรพ์ของเขารพินลุกขึ้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยยกมือขวาโบกให้สมุนทั้งสามที่ยืนถือปืนควบคุมบริวารเสือนุ่มอย่างเคร่งครัดตลอดเวลาแล้วรพินก็มองดูเหล่าสมุนศัตรู ไอ้น้องชายใครที่ไปปล้นพวกบ้านชาวบ้านป่าเมื่อวานนี้บ้างออกมาพบกับข้าเดี๋ยวนี้ข้ารับรองด้วยเกียรติยศข้าจะไม่ฆ่าพวกเองเป็นอันขาด บริวารเสือหนอมและเสือนุ่มที่ก่อกรรมทำเข็ญและสังหารชาวบ้านป่าพากันออกมาจากกลุ่มด้วยความเกรงกลัวทุกคนมีสีหน้าซีดเผือดผิดปกติรพินกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักๆกรรมใดที่พวกเองสร้างไว้กรรมนั้นมันต้องตามสนองข้าจะนำศีรษะไอ้นุ่มแล้วนำพวกเองทั้งหมดกลับไปบ้านป่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของเองเขาจะจัดการกับพวกเองอย่างไรเป็นเรื่องของเขาข้ารับอาสาเขามาแต่เพียงว่าจะสังหารไอ้นุ่มให้ได้แล้วข้าจะนำพวกเองไปให้เขาลงโทษข้าช่วยอะไรไม่ได้หากเขาจะฆ่าเอง พูดจบขุนโจรก็หันมาทางเจ้าพันเฮ้ยจัดแจงมัดไอ้พวกนี้รวมกันไอ้เล็กไอ้เจิมเตรียมลำเลียงปืนกระสุนปืนเหล่านี้เข้าไปในกระท่อมหาผ้าผืนใหญ่ๆมาห่อบรรทุกหลังม้าไปเราอาจจำหน่ายขายมันได้เงินหลายหมื่นเว้ย ดวงอาทิตย์ลับเขาไปแล้วแสงอ่อนๆปรากฏอยู่เหนือขอบฟ้าทางทิศตะวันตกความมืดขมุกขมัวเริ่มเกิดขึ้นเสือดำกับบริวารของเขาเดินทางไปจากชุมเสือนุ่มแล้วสมุนโจรเสือนุ่มถูกมัดมือนั่งอยู่บนหลังม้าคนละตัวเจ้าเจิมเจ้าเล็กเจ้าพันทำหน้าที่ผู้ควบคุมขุนโจรขี่ม้านำหน้ามือขวาเขาจับบังเหียนม้ามือซ้ายหิ้วศีรษะเสือนุ่มจอมโจรใจอำมหิตที่ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของเขา ขบวนเสือดำห่างไกลไปจากกระท่อมที่พักเสือนุ่มทุกทีสมุนของเสือนุ่มยืนจับกลุ่มมองดูจนลับตาทุกคนหมดเขี้ยวเล็บอาวุธปืนถูกยึดไปหมดและไม่มีหัวหน้าควบคุมบังคับบัญชาต่อไปกองโจรของเสือนุ่มแห่งสุพรรณบุรีปิดฉากการอาละวาดลงเพียงเท่านี้บรรดาสมุนโจรที่ก่อกรรมทำเข็ญแก่พวกผู้หญิงชาวป่าคงถูกผู้หญิงเหล่านั้นสังหารเสียอย่างไม่ต้องสงสัย